ความวัยเยาว์ก็เหมือนกับชาถ้วยหนึ่ง มีความรักแต่ไม่ได้แต่งงาน ก็เหมือนชาที่เสียรสไป มีใครที่นี่กำลังฝันถึงเรื่องราวความรักโรแมนติกหรือเปล่า กับตอนจบที่มีความสุขพร้อมงานแต่งงาน สุดยิ่งใหญ่บ้างไหม ความฝันนี้พร้อมเป็นจริงได้กับฟีเจอร์แต่งงานของเรา กดไลค์และแชร์ให้อาชูหนึ่งทีสิ เพื่อที่อาชูจะสามารถแนะนำวิธีการค้นหาและแนะนำให้กับคนอื่นๆ ได้ต่อไป และให้ท่านสามารถพบเจอและอยู่เคียงข้างกับคนรักของท่านตลอดไป มาก้าวไปสู่การแต่งงานในเกม ท่านจอมยุทธพร้อมเลเวล 65 ต้องใช้ค่าความสัมพันธ์มากกว่า 10,000 แต้ม โดยมี 2 วิธี ออกล่ามอนสเตอร์ด้วยกัน เพื่อเสริมสร้างแต้มความรัก หรือจะง่ายกว่านั้นคือ มอบไอเทมดอกกุหลาบอันสวยงามให้แก่กัน เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันและรักกันมากขึ้น นี่คือหลักฐานที่ท่านนั้นพร้อมแล้ว เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ตอนจบที่สมบูรณ์แบบ ต่อไปก็คือการหมั้นที่ซึ่งความสัมพันธ์ทั้งหมดเริ่มจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ตัวของท่านร่วมกับคนที่ท่านรัก จงเดินทางไปที่หินสามชีวิตที่หางโจวด้วยกัน สถานที่ที่ซึ่งเชื่อมโยงหัวใจ แล้วเลือกตัวเลือกหมั้นทันที และอย่าลืมพกรักสามชาติไปด้วย สิ่งที่จะขาดไม่ได้สำหรับการขอแต่งงานนี้ เพียงแค่ฝ่ายตรงข้ามพยักหน้าตกลง พร้อมได้ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนแรกของงานแต่งงานรักนิรันดร์ในเกม และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็มาร่วมเดินขบวนงานแต่งงานด้วยกันเถอะ กับเหตุการณ์ที่คนทั้งโลกในเกมต่างเป็นพยาน ตัวละครทั้งสองจะได้รับการเชิดชูบนเกี้ยวดอกไม้ที่สวยงาม แจกขนมหวานงานแต่งงานให้กับคนรอบข้าง พร้อมกระจายความสุขและความเบิกบาน สุดท้ายแล้ว เราจะก้าวไปถึงจุดสูงสุดของเรื่องราวความรักทั้งหมด พิธีวิวาห์สุดพิเศษ นี่คือช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งท่านจะแลกเปลี่ยนคำมั่นสัญญากัน ที่ซึ่งจอมยุทธจะสัญญากันภายใต้การเป็นสักขีพยานของเพื่อนสนิทและกิลด์ หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีหมั้น ท่านจะได้รับใบรับรองการแต่งงาน เป็นหลักฐานยืนยันความรักของทั้งคู่ เพื่อเป็นรอยประทับที่ไม่สามารถลบเลือนได้กับเส้นทางความรักนี้ ฉะนั้นแล้วจอมยุทธทั้งหลาย พร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางแห่งความรัก ใน Ghost Story โปเยโปโลเยแน่นอนแล้วใช่ไหมล่ะ อย่าลืมแชร์ช่วงเวลาแห่งความรักสุดโรแมนติกเหล่านี้นะ ของท่านและอาชู รวมไปถึงกลุ่มชุมชนทุกท่านด้วยนะ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ ที่ยังมีสิ่งน่าสนใจหรือความลับมากมาย และฟีเจอร์น่าสนใจที่รอคอยท่านอยู่